นี่ครับผมอยู่กับช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมแล้วก็วันนี้เราจะพาทุกคนมาเมลเบิร์นนะครับผมต้องบอกกันว่าผมเคยอยู่ที่นี่แล้วก็อันเนี้ยสิบปีแล้วที่ไม่ได้มาวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเที่ยวในเมืองมาดูว่าในเมลเบิร์นน่ะเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตมากน้อยแค่ไหนนะและสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับผมทุกคนจะแบบว่าแปลกตาปกติเวลาคนเปิดช่องเขาก็จะไปเปิดที่สถานีรถไฟเราเปิดนี่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ต้องมานะนี่ครับพี่บอย
อะไรอ่ะ
รองเท้า คุณสงสัยไหมว่าเขาโยนขึ้นไปได้ยังไง
เขา เขาทำไงครับ
เราได้ข้อมูลมาเขาบอกว่าผูกเชือกรองเท้าโยนขึ้นไปอันนี้ไม่เท่าไหร่แต่ว่าไอ้พวกกราฟฟิตี้ที่แบบอยู่เขาปีนขึ้นไปพ่นยังไงเราไปเจาะมุมมืดๆเมลเบิร์น
อ่ะ
ที่คนเขาไม่ไปกันไหม
ดี
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ อันนี้เป็น Hosier Lane นะครับผมเป็นแบบว่าเส้นที่กราฟฟิตี้นะเขามาพ่นกันที่นี่เขาเหมือนสนับสนุนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะที่นี่เขาไม่ได้พ่นกันแบบเละๆนะมีแบบสวยงามนิดนึงซ้ายมือนี่เป็นแก๊งเลยนะ ก็เป็นแบบถนนแบบเส้นเดียว เดินเส้นเดียว สมมุติว่ามึงมาพ่นสีไว้แล้วใช่ป่ะ แล้ว อีกคนนึงไม่ใช่แก๊งมึงเงี้ย แล้วเขามาพ่นทับอะไรเงี้ย มีป่ะ ก็มีน่าจะเหมือนแบบเกิดจากการแบบปั๊บกันป่ะ
น่าจะมี บ๊อบ
หรือว่าเคลมผลงานวะ
เออ
ให้ให้ทายว่าที่ต่อไปคุณจะพาไปไหน
ร้านเหล้า
ไม่ใช่ คราวดิครับ คราวดิครับ
เอ้ย
ไปเปิดคราวเลย
โอเค
ไม่ค่อยมีคนพาไปนะ เราจะพาไปคราว และตอนนี้ก็อยู่ที่ Crown Casino แล้วนะครับผม อันนี้เป็นแลนด์มาร์คที่อยากจะแนะนำว่าทุกคนควรจะต้องมานะครับผม Crown Casino อ่ะอยู่ที่เมลเบิร์นใหญ่ที่สุดในบรรดาคาสิโนทั้งหมดในออสเตรเลีย ก็คือเรียกว่าเป็นบ้านหลังที่สองดีกว่า เวลาผมมาแล้วผมจะนึกถึงคิดถึงก่อนอะไรเงี้ยก็จะมาแวะเยี่ยมเยียนก่อนนะครับผม การพนันที่นี่เป็นเล่นแบบถูกกฎหมาย ใครก็สามารถเข้าได้ ถ้ามีอายุเกินกว่า สิบแปด ปีอะไรเงี้ย ความเท่ของมันคือผมจะโชว์ให้ดูนะครับ นี่ บัตร Crown Casino นะครับผมแบบนี้เลย เวลาเราไปที่โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รูดไว้ใช่ไหมมันจะสะสม point ให้อยู่ในบัตร แล้วเราสามารถเอา point ในบัตรเนี้ยไปแลกเครื่องดื่มแลกอาหาร แล้วก็แลกอะไรหลายๆอย่างได้ฟรีนะครับผมข้างในอะไรอย่างงี้ ก็อันนี้บัตรทำฟรีนะ บัตรทำฟรีไม่มีวันหมดอายุนะ อันนี้จะอยู่ตรง South Bank นะ อยู่กับตรงข้าม Exhibition เลย นั่ง tram มาได้ เปิดเอ่อ Google Map มาได้ หรือว่าจะเดินเลาะตรง South Yarra จาก Flinders ตรงสถานีรถไฟอ่ะเดินลงมาข้างล่างก็ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวตอนนี้นะผมเราจะเดินพาเข้าไปดูในตัวตรงโรงแรมไม่ได้แบบอยู่ในส่วนที่เล่นการพนันนะ มันจะมีเป็นส่วนที่เราสามารถขึ้นไปกินบุฟเฟ่ได้ แล้วก็มันจะมีเหมือนแบบพวกจัดแสงไฟพวกอะไรเงี้ยสวยอยู่ข้างใน ตรงนี้เป็นแบบ South Bank ที่บอก ข้างๆ Yarra River เลย นี่ปล่องไฟ มันจะมีแบบว่าทุกกี่ชั่วโมงไม่รู้อ่ะมันตอนกลางคืนอ่ะเขาจะจุดไฟเว้ย แบบเผาไฟ เผาเงินพวกกูเนี่ยแหละขึ้นไป ข้างในก็จะมีร้านอาหาร แบรนด์ดัง ๆ ก็มีนะ รวมแบบของแบรนด์เนมอ่ะ นี่ ฝั่งขวามือแพนกล้องไปไม่ได้นะ โดนโดนรวบโดนกระโดดรวบแบบรวบตึงเลยรวบตึงเลยนะ มีร้านอาหารไทยที่คาสิโนด้วยนะ กิ่งไทยกิ่งไทย ถ้าตามเทศกาลนะเขาจะมีแบบจัดธีม มีแบบว่าอย่าง Chinese New Year หรือพวกอะไรเงี้ยเขาก็จะมาจัดธีมแบบว่าตรุษจีนที่นี่ด้วยนะ เป็นแบบว่าเขาจะจัดเป็นแบบแสงไฟข้างบนเราไปกินแบบบุฟเฟ่ต์ข้างบนได้อลังการงานสร้างดาวล้านดวง แต่ผมอยากจะเสนออีกอย่างหนึ่งให้คาสิโนเอ่ออยากให้มีแบบว่าพวกโรงรับจำนำหรืออะไรเงี้ยอยู่ ในคาสิโนจะไม่มีนาฬิกาเว้ยเราจะไม่สามารถรู้เวลาได้แล้วก็ตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะมีอยู่ทุกที่ในคาสิโนถ้าเงินหมดก็มากดได้แต่ขาดแค่โรงรับจำนำอย่างเดียวนะครับผมมาถ้าเดี๋ยวเราจะเดินออกข้างนอกแล้วเดินเลียบเซาแบงค์ขึ้นไปทางฟินเดอร์แล้วกันไปดูแบบว่าแลนด์มาร์คที่คนปกติเข้ามาหน่อย แล้วก็อันนี้ถ้าเดินเลียบมาจากคาวผ่านยาลาริเวอร์นะข้างหลังเราเราจะเป็น Flinders Train Station นะครับผมเวลาใครไปใครมาเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งที่แบบว่าเขาจะมาถ่ายรูปกันมาจากนอกเมืองอ่ะเข้ามาจะต้องผ่าน Flinders เป็นแลนด์มาร์คสวยดีเป็นแบบทรงเก่าแก่แล้วเดี๋ยวเราจะเดินลอดข้างล่างไปนะเพื่อที่จะเข้าไปในเมืองละการเดินทางนะครับผมก็จะแตกต่างจากสมัยก่อนเลยสมัยก่อนอ่ะเราจะต้องใช้แบบ City Circle Tram แต่เดี๋ยวนี้มันจะเยอะขึ้นหลากหลายขึ้นอย่างอยู่คอลินจะไปทางลาโทบเงี้ยเป็นเส้นตรงใช่ป่ะก็ไปได้แต่ว่า tram สมัยก่อนอ่ะจะไปไม่ได้ tram สมัยก่อนมันจะวิ่งอ้อมเว้ยอ้อมแบบอ้อมเลาะอ้อมนอกเมืองเลยผ่านคาวผ่านพวก เอ่อสวอนตันเหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่เข้าแบบตัดเข้าไป แล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะครับผมอันนี้จะเป็นเซาเกตนะครับผมก็จะเป็นเหมือน shopping mall มีเป็นห้างสรรพสินค้าขายของแล้วก็จะมีเป็นร้านอาหารด้วย คนส่วนใหญ่ที่นี่เขาเดินกันนะอากาศมันดีไงมันเหมาะสำหรับการเดินนกที่มันไม่กลัวคน เชื่อป่ะเราสามารถเดินเข้าไปใกล้ๆอ่ะแล้วจับคอมันได้ด้วยนะ มันวิ่งเร็วเกินไป โอเคครับผมอันนี้อยู่ในเมืองนะครับผมก็ค่อนข้างเยอะคนคนเยอะเยอะมากมากที่สุด อันนี้เขากำลังก่อสร้างอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะ เหมือนเป็นโครงการ Transformer หรือเปล่า เมลเบิร์นเป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับผมก็จะขึ้นชื่อของเรื่องอาหารเป็นแบบ multiculture นะครับผมเราสามารถลองแบบ อาหารหลายๆชาติได้ที่เมลเบิร์นนะเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปขึ้น tram ฟรีนะครับผม และนี่ก็คือ Flinders Train Station นะครับผมอันนี้ที่พูดถึง คนเยอะมาก หนึ่งในสามสถานีหลัก ใน ซี บี ดี นะ เดี๋ยวเราอ่ะจะไปขึ้น tram ฟรีนะครับผมนี่ก็เราสามารถขึ้นในตัวเมืองตรงที่ป้าย tram อ่ะมันจะมีบอกอยู่ว่า บริเวณที่ tram ฟรีอ่ะนั่งได้ถึงตรงไหนแต่ว่าถ้าเรานั่งเลยจาก tram ฟรีไปก็จะต้องใช้บัตรนี้นะครับผมเป็นบัตร Myki นะ ใช้แตะตอนที่ขึ้นรถ tram ซื้อได้ที่ตรงสถานีรถไฟหรือว่าเซเว่นก็ได้ใช้ได้หมดนะ tram รถบัสแล้วก็ train อ่าใช้ได้หมดเลยใบเดียวนะครับผม ก็ตอนนี้เราอยู่ที่เมลเบิร์นเซ็นทรัลนะครับผม อย่างที่บอกว่าสังเกตว่า free tram zone มันจะมีเขียนป้ายตรงนี้นะ ข้างในก็จะเป็นแบบแหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่เลย มีร้านอาหาร มีแบบโรงหนังด้วย ที่นี่โรงหนังเป็นฮอยนะ ก็คาแบงได้รีวิวป๊อปคอร์นไปแล้ว เออ ไปดูรีวิวป๊อปคอร์นที่นี่ว่ารสชาติเป็นยังไงแกลลอนสิบเซนไซส์เล็กนะครับผม เดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปดูข้างในไหม ข้อดีของที่นี่นะครับผมก็สมมุติว่าฉีดวัคซีนพวกโควิดอะไรเงี้ยก็สามารถเข้ามาตามร้านพวกนี้ได้เลย เอาพาสปอร์ตมาให้เขาดูอะไรอย่างงี้ก็สามารถฉีดได้เลยนะพวกอย่างนี้ นี่จะมีนาฬิกาอยู่นี่นาฬิกาที่บอกทุกหนึ่งชั่วโมงมันจะตีแล้วมันก็จะแบบมี มันจะมีเหมือนห้อยมีตุ๊กตามีนกมีอะไรออกมาเนี่ยไอตัวรถไฟอยู่ข้างล่างนะเราน่าจะไม่ได้ลงไป แต่เราพาขึ้นไปดู คนเยอะเลยอ่ะคนค่อนข้างเยอะเลย อากาศเมลเบิร์นมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างแบบแปรปรวนนะบางคนก็จะไม่ชอบ บางทีแบบตอนเช้าๆเงี้ยจะแบบหนาวออกไปแบบลมลมแรงฝนตกกลางวันร้อนอะไรเงี้ยแบบสี่ฤดูในหนึ่งวันอะไรเงี้ย
Oh, she's already moved there, or?
นี่ถึงแล้ว food court คนอย่างเยอะอ่ะ อันนี้มันใกล้ช่วงเที่ยงแล้วด้วย คนก็แบบมากินกัน มันเป็นแบบเหมือน อาหารนานาชาติอ่ะ คนก็เหมือนเลือกได้ว่าจะกินอะไรเนาะเดี๋ยวเราไปดูโรงหนัง เป้าหมายเราคือพาไปดูโรงหนัง อันนี้เป็นป๊อปคอร์นนะเขาจะแยกกันนะ ข้างล่างชั้นเมื่อกี้จะเป็นชั้นที่ขายตั๋ว แต่ว่าชั้นข้างบนก็จะเป็นชั้นพวกซื้อ snack ก่อนเข้าโรงหนัง เนี่ยจุดจุดเกิดเหตุตรงนี้เลยครับที่คาแบงมาซื้อป๊อปคอร์นแล้วที่นี่จะมีรสเดียวนะ มีแต่รสเกลือเนยปะเนยเค็ม มันไม่เหมือนเมืองไทยที่แบบมันจะมีแบบหลายๆรสพวกชีสสตรอเบอรี่มีพวกอะไรอย่างงี้เนาะนะเดี๋ยวเราลงไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปอีกจุดเกิดเหตุหนึ่งที่คาแบงมาเสียตังค์มันคือร้านเกมเป็นจุดที่คาแบงมาคีบตุ๊กตา เออ แล้วก็ผมจะบอกว่าเวลาเล่นเกมข้างในอ่ะมันจะต้องแลกเป็นบัตรเป็นการ์ดมาใช่ป่ะ ย้ำเตือนนะผมว่ามันแลกคืนไม่ได้นะ แต่ว่าบัตรมันจะไม่มีวันหมดอายุ มันจะมีเหมือนสมมุติว่าแลกสามสิบ ดอลได้เพิ่มมาเป็นสามสิบห้าแลกห้าสิบได้เพิ่มมาเป็นหกสิบห้ามั้งที่วันนั้นคาแบงแลก แต่ว่ามันแลกคืนไม่ได้นะแลกคืนเป็นเงินไม่ได้ เดี๋ยวพาเข้าไปดู จุดเกิดเหตุครับ แต่วันนั้นวันนั้นบอลมาได้คีบไปตัวนี้ไม่ได้แล้วนะ วันนี้บอลมาคีบตัวนี้ได้ หมดไปประมาณกี่ดอลนะ ยี่สิบห้าดอลได้มาสองตัว เนี่ยก็จะมีเกมเหมือนอารมณ์เหมือนบ้านเราอะไรเงี้ย มา move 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 มันป้ายมันบังอ่ะเดี๋ยวตอนลงบันไดเลื่อนน่าจะเห็นนะ มันเป็นเหมือนแบบเลโก้ข้างในสำหรับคนที่มาเป็นครอบครัว เออสามารถพาลูกหลานของท่านมาใช้บริการได้นะครับผมนี่ แล้วข้างล่างอ่ะชั้นใต้ดินจะมีเป็น Coles ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย แล้วก็จะมีเป็นร้านอาหารแบบพวกซูชิพวกอะไรเงี้ยอยู่ข้างล่างอีกไปะเดี๋ยวเรา move ออกจากที่นี่กันเถอะ ตอนแรกเรานึกว่าเราจะไม่ผ่านมาถึง Southern Cross นะครับผม สรุปผ่านนี่ตรงนี้ครับซ้ายมือ Southern Cross จริงๆ ปรับปรุงใหม่มาตั้งนานแล้ว เมื่อก่อนอ่ะเขาจะเรียกว่าเป็น Spencer Station เป็นหนึ่งใน สาม สถานีรถไฟที่ ใหญ่แล้วก็หลักในเมืองนะครับผม มันเป็นโซนฟรี tram อยู่นะ เดินทางไปไหนมาไหนค่อนข้างสะดวกสบายนะ ถ้าคนมาจากสนามบินอ่ะสามารถนั่งรถบัสได้ตรงแถวๆข้างหน้านี้เลยนะ มีไปถึงสนามบินเลย มันจะมี Melbourne Central Flinders แล้วก็มี Southern Cross สามสถานีนี้คือเป็นหลักที่อยู่ใน ซี บี ดี อ๋อรถไฟหลาย ๆ สายจากนอกเมืองอ่ะอย่างเส้น Glen Waverley Artarmon พวกอะไรเงี้ย เวลาเปลี่ยนสถานีสับเปลี่ยนอ่ะก็ต้องเข้ามาที่นี่ นะ ก็อย่างที่เราบอกตอนแรก Myki ที่ใช้เดินทางแบบรถ tram รถไฟอะไรเงี้ยรถบัส ซื้อได้ที่นี่ได้นะ เข้าไปข้างใน เออ ถ้าคนไม่มีบัตรอ่ะ ตอนแรกผมว่าน่าจะซื้อในนี้ก่อน แต่ถ้าสมมติว่าคนมีบัตรแล้วอยากจะเติมเงินอ่ะ สามารถเติมผ่านตู้ได้ เนี่ยเข้าไปในนี้เลย Country Departure เหมือนอารมณ์เหมือนไปนอกเมืองวะแต่ว่าถ้าแบบทั่วไปที่เราใช้ Myki เดินทางอาจจะเป็นสีฟ้า พวก Pakenham Frankston พวกอะไรอย่างเงี้ย Camberwell อย่างเงี้ย Glen Waverley ก็ใช้ Myki ได้ เนี่ยซ้ายมือก็จะเป็น Spencer Outlet Center เสื้อผ้าอะไรเงี้ยราคาถูกก็อยู่ที่นี่นะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศในเมืองพวกร้านค้าผู้คน แล้วก็พาไปดูตรงไชน่าทาวน์อ่า แล้วก็น่าจะ ครบหมดแล้วนะครับผมเมลเบิร์นหนึ่งวัน โอเคครับผม อันนี้เราก็พามาดูเมลเบิร์นตอนกลางคืนนะครับผม ข้างหน้าเราเป็นเส้นเบิร์กตัดกับสวอนสตันนะ ก็เส้นเบิร์กอาจจะเป็นเส้นที่มีห้างอยู่สองข้าง เออ แล้วก็มีร้านหมูกระทะนานาด้วยนะ อยู่เส้นเบิร์กเดินเลี้ยวขวาขึ้นไปไชน่าทาวน์ก็จะอยู่ข้างหน้านะครับผม แล้วก็ ตรงเนี้ยเป็นเรียกแบบกลางเมืองสุดๆเลย สองฝั่งจะมีเป็นร้านอาหาร อันนี้อยู่กันที่เส้นเบิร์กนะครับผมนี่ ก็ด้านซ้ายมือเรา เป็นไมเยอร์กับเดวิดโจนซึ่งเป็นห้างใหญ่นะ แต่ว่าที่เนี่ยข้อเสียของมันก็คือว่าห้างปิดเร็ว ที่นี่ก็ ทุ่มหนึ่งมั้งห้างจะเริ่มปิดแล้วนะ มีทางผ่านด้วย อันนี้ก็ยังอยู่ในโซนฟรี tram อยู่นะ วิ่งเป็นเส้นตรงขึ้นไปข้างบนเนี่ย tram ฟรีนะ กลางคืนตรงเนี้ยคนจะน้อย คนมันจะไปเยอะอยู่แถวๆไชน่าทาวน์เว้ย ร้านชาที่พี่บอลบอกว่าอร่อยที่สุด
เออกงชา
แม่โขงอาหารเป็นเป็นเฝอ ร้านนี้ก็ดังเปิดมานานละตั้งแต่สมัยกูอยู่อ่ะ
อ๋อ
แล้วก็นี่มียูทีป้ายแดงด้วยนะร้านอาหารไทย
ดูสีป้ายแดง
ยูทีป้ายแดงจะมีไม่กี่ร้านอ่ะที่เปิดแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงจะมีไชน่าบาร์
อ๋อ
ก็แมคโดนัลล์ส่วนนอกนั้นอ่ะประมาณแบบสองทุ่มสามทุ่มอ่ะก็เริ่มทยอยปิดแล้วนะปิดตามห้าง ซ้ายมือเป็น คิว วี นะ ข้างหน้ามีคนแบบเล่นดนตรีด้วย
อ๋อ
คือถนนที่เนี่ยสามารถเหมือนอ่ามาโชว์ความสามารถข้างถนนได้ แล้วก็แลกกับให้ทิปเงินให้อะไรอย่างเงี้ยเขาได้เนี่ย
是不能抵抗你心手的温暖，执迷于你忽远忽近烂桥段，与回忆去。
ร้านอาหารร้านพวกชานมเยอะเหมือนกันนะหลายร้านนะ เฮ้ยเราข้ามไปดูตรงนี้ ขับ X ขับ X
ครับเอ็ก
ก็เป็นพวกขายเกี่ยวกับพวกของเล่นผู้ใหญ่ เอออะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่เราไม่น่าจะลงไปถ่ายให้ดูได้นะ เนี่ยขับ X อยู่ข้างหน้า ขับ X ขับ X ครับ วันเนี้ยที่เราพาเดินทั้งหมดอ่ะคืออยู่ในเฉพาะตัวเมืองล้วนๆเลยนะ แต่เดี๋ยวเราจะทำเทปย่อยออกมาเรื่อยๆว่าว่าในเมืองมันมีอะไรที่ทำบ้างแล้วกันนะ ก็จะเป็นร้านอาหารจีนอ่ะร้านอาหารจีนอยู่ในนี้เยอะทำไมเขาไม่มีไทยทาววะในเมื่อคนไทยแม่งก็เยอะ
เออ
น่ามีไทยทาวนะมีสล็อตอยู่ข้างในเนี่ยมีสล็อตมีแบบเราสามารถแทงบอลแทงหวยแทงอะไรอย่างนี้ได้ที่นี่นะ
อ่า
ที่นี่มันเหมือนมันถูกกฎหมายหมดเลยอ่ะ
อืม
อย่างการบ่อนการพนันถูกกฎหมายแล้วก็พวก ขับเอ็กก็ถูกกฎหมายแล้วก็ กัญชาที่นี่ก็ถูกกฎหมายเหมือนประเทศไทยเหมือนกัน
อืม
เออผมจะบอกให้ในตัวเมืองของเมลเบิร์นอ่ะ ซี บี ดี อ่ะที่จอดรถหายากมากนะที่จอดพวกอย่างเงี้ยข้างๆทางอ่ะจะต้องอ่า หยอดเหมือนหยอดเวลามันจะมีเป็นล็อกๆให้เวลาเราหยอดตังค์อ่ะก็บอกว่าเราอยู่ล็อกไหนแล้วก็ที่จอดรถที่เนี่ยค่อนข้างแพง
สิบสามเหรียญ
สิบสามดอลสิบสามเหรียญเลยนะ สามร้อย
สามร้อย
ประมาณสามร้อย โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็พาเดินกันตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเย็นนะอันเนี้ยสิบกว่าปีแล้วที่ไม่ได้มาในเมืองที่เราพาชมอ่ะอยู่ตรงกลาง ซี บี ดี เลยนะไม่ได้ไปนอกเมืองเลยคนที่แบบมาที่นี่ก็มีอะไรทำให้เยอะแยะแต่ว่าที่เนี่ยค่อนข้างปิดเร็วประมาณทุ่มหนึ่งห้างจะเริ่มปิดแล้วแล้วก็สามทุ่มร้านอาหารก็ จะค่อนข้างแบบเริ่มเงียบแล้วอะไรเงี้ยก็จะมีบางร้านที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็การเดินทางในตัวเมืองก็สะดวกมีเป็น free tram เทปหน้าเราจะไปทำอะไรที่เมลเบิร์นก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ